สวัสดีค่ะ ป้าปุ้มอยากจะโชว์กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นพันธุ์ปากช่อง50ของป้าปุ้มนะคะ นี่คือเครือแรกของต้นเลยนะคะ ของกอเลยที่ป้าปุ้มปลูกนะคะ แล้วก็จะได้ชิมเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ตอนนี้เขายังเขียวอยู่เนอะ ก็จะปล่อยไว้เขาสุกงอมไปก่อนนะคะ ได้ประมาณ8หวีเนี่ย เยอะมากๆ เดี๋ยวถ้า กินไม่ทันแล้วเดี๋ยวป้าปุ้มจะไปทำเมนูพวก กล้วยบวชชี กล้วยปิ้ง กล้วยตากอะไรประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ในการใช้ในการตัดกล้วยแต่ละหวีหวีนี่นะคะ ป้าปุ้มอยากจะแนะนำให้ไปซื้อไอ้แบบนี้นะ แต่นี้ป้าปุ้มไปซื้อมา10กว่าบาทเองนะ แต่ว่าค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาจะใช้ทุกครั้งก็คือต้องมาลับนะ มันเป็นสนิม ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่ คมในระดับหนึ่งอะนะ แต่มีแล้วมันตัดง่ายนะ เวลาตัดก็ตัดจากลูกท้ายสุดเลยนะ ที่อยู่ปลายสุดเนี่ย แล้วก็ไล่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คืออยู่ด้านบนสุด ก็คือหวีที่ออกหวีแรกจากหัวปลีอ่ะ อันเนี้ยอยู่บนสุด เห็นไหมคะ รอยตัดเขาจะเป็น เนี่ย ลักษณะที่ตัดนี่ป้าปุ้มจะตัดเฉียงเฉียงหน่อยนะ เนี่ยมันจะเฉียงเฉียงตามเครือของกล้วยเขาจะเป็นต่อกันเป็น ช่อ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 นะก็ทำมุมเอียงนิดนึงนะ แล้วใช้ปลายมีดเนี่ย กรีดกรีดนะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ เดี๋ยวจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ เดี๋ยวพลาด ค่อยๆกรีดเนี่ย เอาปลายเจาะเข้าไปเนี่ย แล้วก็กรีดทำมุมเอียงอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆกรีดกรีดจึกจึกจึกอุ้ยมันขาดง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ย นี่ป้าปุ้มก็คือมือใหม่นะ มือใหม่ในการปลูกกล้วยเลยนะ ไม่เคยปลูกกล้วยมาก่อนนะคะ เพิ่งมาเป็นเกษตรมือใหม่นี่3 ปีเองนะ3 ปีนี่คือยังเป็นการเริ่มต้นอยู่เลยนะ เพราะว่าแต่ละที่สภาพพื้นที่ของแต่ละ สวนทุกท่านนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะ สภาพภูมิอากาศ สภาพ ดินฟ้าอากาศ ภัยพิบัติอะไรนี่จะแตกต่างกันไปหมดเลยนะ นี่ป้าปุ้มปลูกมา3 เดือนแล้วนะ แล้วตอนที่เขาใกล้ใกล้จะได้เก็บแล้วเนี่ยมันต้นเขาเอียงเอียงเอียงทำมุมป้าปุ้มก็เอ๊ยังเขียวอยู่เลย ก็เลยเอาไม้ ไปค้ำไว้ก่อนนะ รับน้ำหนัก เพราะว่ายังไม่ได้อยากจะตัดนะ จริงๆกะจะให้สุกคาต้นด้วยแหละ ทีนี้เอาพอสักพัก ไม่กี่วันก่อน ลมแรงมาก แถวนี้นี่ก็คือสวนป้าปุ้มนี่ปราบเซียนหมดเลยนะ ทั้งลมทั้งแดดทั้งแล้งเลยนะปราบเซียน ปรากฏว่าหักครึ่งเลยนะ ห้อยลงมาติดพื้นเลย นี่ป้าปุ้มเลยเห็นว่าเขา3 เดือนแล้วไง3 เดือน 3 เดือนกว่าแล้วก็เลย ตัดซะดีกว่า ก็เลย เอาลง เอาออกจากต้นแม่เขานะคะ แล้วก็มานั่ง แยกแต่ละหวีแต่ละหวี ว่าตอนแรกป้าปุ้มนับได้7เนาะ พอมาวะมาผ่าจริงเอา8นี่นา เห็นไหม แค่ต้นเดียวอะโห กินไม่ทันเลยนะ ต้องไปแปรรูป ดีเหมือนกันป้าปุ้มชอบทานกล้วยตากอยู่แล้ว แต่ของ ที่ป้าปุ้มชอบกล้วยตากนั้นมันต้องเป็นมะลิอ่องไงพันธุ์มะลิอ่องเพราะว่า เขาไม่หวานมาก แต่ตัวนี้นี่เดี๋ยวป้าปุ้มจะลองทำกล้วยตากดูนะ ว่าจะอร่อยเหมือนกันไหม จะเก็บไว้ทำกล้วยตากสัก 3-4 หวีอ่ะ โอเคค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ตอนนี้เห็นข่าว แต่ละที่พื้นที่นี้โดนพายุ ปลอดภัยปลอดภัยกันนะทุกคน สวัสดีค่ะ